ก็ต้องหายเป็นบ้องใส่เข้าไปอีกเงี้ยเหรอมันจะไม่ครึ่งจะฝีมือไหมล่ะ
อ่ะก็ใช่นะไม่เป็นไรเดี๋ยวเรา ตัดดู
โอเค
ท่อนหางมันนั่นเยอะไง
ครับ
นี่ตัดอันนี้นะ
ครับ
แต่ยังไงก็พี่โจก็เอา
หายบ้องไป
ท่อนหัวไป
โอ้ตัดง่ายไม่ตัดไม่ยากนะ
เอาพี่โจไปชั่งด้วยกับพี่โจเท่าไหร่
โหนี่ครับปลาสดๆครับ เฮ้ยสั่งเลยปลาสดๆครับ มีเลือดด้วยนะ
ใช่เลยเลือดเยอะแยะเลย
เว้ยมีเลือดด้วย
อันนี้มัน3 กิโล
อ๋อ3 โลใช่ไหม
3 โลจ้ะ3 โลกว่า
อ๋อต้องตัดออกอีกตัดทางนี้ออกไป
3 โลกว่ามัน5 โลเท่าไหร่วะ
5 โล 2เอ้ย5 โล 4
5 โล
5 กิโล 4ครับ
2 กิโล 4
เนี่ย เอามาแบ่งกันนะครับวันนี้ <laughs> ปลาอินทรีย์แบ่งกันครับ5 โล 4ก็โล 2ไงป้า คนละโล 2
คนละ 2 โล
เอ้ยไม่ใช่เลยผิด
คนละ2 โล คนละ2 โลเท่าไหร่จ๊ะคิดดีๆ คนละ2 โล8เหรอ
นี่ครับเยิ้มเลยฮะโอ้โห
คนละ2 โล
แสดงว่ายังสด
6 ขีดป่ะ
นี่ไข่มันนะนี่ไข่
พี่โจคนละ2
ครับ
โล 6 ขีดป่ะ
6 2 12
คนละ2 โล 6 ขีด
ครับ
ก็
ใช่ใช่2 โล 6
2 โล 6 ขีดก็เอา
ก็ต้องเอาทางนี้ออกไปไม่ใช่เหรอ วันนี้ก็เอาหัวนี่ไป
ไม่เลยเอาอย่างนี้แล้วกันนี่ก็ให้พี่โจไป3แล้วกันปะ
ฮะ
ก็ให้พี่โจไป3 <laughs> ถูกไหมล่ะ
300อ่ะ
ไม่ใช่ให้ไป3 กิโลนั่นนะ นี่เอา2 กิโล
2 โล 2 โล 4แล้ว
นี่เอามาแค่นี้
2 โล 4ได้
ถูกไหมอ่ะ
ของผม3 โล
นะ เออเอา
โอเค3 โล ของSunitJoได้ส่วนหัวไปนะครับ3 โลนะฮะเดี๋ยวไปทำอะไรกินดี กินให้หมดเลยวันนี้ <laughs> โอ้นี่ครับ ออกมาแล้วครับตัวเมื่อสักครู่นะฮะที่ได้มาแล้ว4 โล5 โล 4นะครับแบ่งกันร้านแตงหวายไปคนละครึ่งนะครับออกมานี่ครับของเราได้ขนาดนี้นะฮะโอ้ถือว่าสดนะฮะแล้วก็ตัวใหญ่มากนะครับ นี่มีไข่ด้วยไข่หรือเปล่าไม่ใช่ ใช่ไข่ไหม ไม่ใช่เลยนี่ไขมันมันนะแบบนี้ อ๋อไม่ใช่นะฮะ อันนี้น่าจะทำหั่นบ้องใหญ่กว่านี้นะ อันนี้มันบางไปหน่อย
สุกง่ายดีแบบนั้น
อ๋อแต่มันสุกง่ายนะฮะ เนื้อสดมากฮะ แล้วหัวมัน อ๋อเดี๋ยวไปดูหัวก่อนนี่หัวทำอะไรเอ่ย
หัวจะต้มยำ
อ๋อต้มยำเหรอ มองไม่เห็นเลยตรงนี้
แต่ขี้เกียจนี่จังเลยสับก็คงจะเลอะหมดแล้ว
ก็ค่อยๆเฉือนเอา เดี๋ยวนะ ต้องส่องไฟก่อน นี่ครับ นี่ครับ โอ้ เหงือกแดงแจ๋เลยครับ
อย่างแดงนี่แสดงว่าสด
ปลาเบ็ด เมื่อเช้านี่ฮะ แต่พวกนี้เนี่ยเอาขึ้นมาแป๊บเดียวมันก็ตายครับ เพราะว่าปอดมันใหญ่นะ น็อกน้ำแป๊บเดียวมันก็ตายครับ โอ้โหคุณเล็กเขาแข็งแรงมากครับ ดูครับฉีกเป็นชิ้นเลยฮะ
เนี่ยถ้าฉีกคุณโจเป็นชิ้นๆแบบนี้ได้ก็ดีนะ
ฉีกฮะ ฉีกผมเป็นชิ้นนะครับ ถ้าไม่เสียดายก็ไม่ในแต่ว่าหัวมันไม่แข็งใช่ไหม
ไม่แข็ง กระดูกก็อ่อน
กระดูกมันอ่อนๆนะฮะ มันไม่แข็ง
ทานได้ทั้งหมดเลย
โอ้ทานได้หมดเลยนะครับ อันนี้จะเป็นต้มยำนะ เดี๋ยวคอยติดตามเมนูนะครับ เมนูต้มยำหัวปลาอินทรีกับ ปลาอินทรีทอดน้ำปลานะฮะ แล้วมีแม่กะปิด้วยนะครับ
นี่ไงออกมาแล้ว
โอ้แล้วเหงือกมันทานได้ไหมฮะ
ได้ค่ะ
เหงือกทานได้ด้วยไม่ต้องทิ้งอ้าว
แม่ล้างสะอาดก็ทานได้เหมือนกัน
อันนี้ส่วนนี้ที่มัน งับเหยื่อเข้าไปใช่ไหม
ใช่
มันงับเหยื่อเข้าไปในช่องปากนี้ช่องปากมันอยู่ตรงนั้น
เนี่ยเห็นไหมกระเพาะ
แล้วงับเหยื่อเข้าไปจะผ่านจากช่องนี้นะฮะ
แต่ต้องทำให้สะอาดนะไอ้เหงือกมันเนี่ย
ต้องทำให้สะอาดด้วย เพราะว่า
ทานแล้วทำให้สะอาด
แต่จริงปลาทะเลมันกินปลาด้วยกันนะฮะ มันก็คงไม่ได้กินอะไรที่ว่าเน่าเปื่อยนะฮะ มันกินปลาสดๆด้วยกันนะฮะ ใส่ถ้วยขาวก็ได้ ใส่หม้อ นี่ครับเหงือกแดงเลยฮะ นี่แสดงว่าปลาสดนะฮะ อันนี้เป็นปลาที่ว่าไม่ได้แช่ฟอร์มาลินอะไรเลยนะครับSunitJo โชคดีให้อยู่ใกล้ทะเลให้ได้กินปลาสดๆแบบนี้ครับ แล้วก็ถ้าเพื่อนๆมาก็ได้กินปลาสดๆแบบนี้ด้วยนะครับ
ออกก่อนล่วงหน้านะคะเพราะว่าต้องหา
จะต้องบอกก่อนล่วงหน้า
ต้องสั่ง
เดี๋ยวเมื่อสักครู่นี้โทรคุยกับน้องอู่ฮักเซียนะฮะเห็นบอกว่าเดือนธันวาจะมาเที่ยวฮะมางานแต่งเพื่อนที่ทับตะแกเห็นว่างั้นนะครับเห็นแกบอกจะมาเที่ยวอยู่นะฮะ ก็ไม่เป็นไรครับช่วงนั้นไม่ค่อยมีลูกค้าเพราะว่าเป็นช่วงมรสุมนะครับ ก็SunitJoก็บอกน้องอู่ก็ช่วงนั้นมันมีคลื่นลมนะอาจจะไม่สนุกไม่ได้ไปเที่ยวทะเลอะไรเงี้ยครับเขาบอกไม่เป็นไรครับก็ หมกอยู่ในรีสอร์ทนั่นแหละ <laughs> นะครับ เขาบอกจะพาเพื่อนมาด้วยสัก 4-5 คนนะครับ 3-4 คน โอ้นี่ส่วนสันคอมนะสันหัวมันจะมีเนื้อโอ้นี่ครับส่วนนี้ก็ต้องทำต้มยำไปเลย เนี่ยผมชอบเหงือกมันนะเหงือกมันสวยนะ อู้
เลอะไหม เลอะไหมครับ
โอ้ยกระเด็นเลย นี่ครับจะตั้งชื่อคลิปว่าแล่ปลาขั้นเทพนะฮะ แล่อินทรีขั้นเทพนะฮะ
ไม่ได้แล่ดีอ่ะ
เมื่อกี้หั่นเอาเป็นหั่นอินทรีขั้นเทพนะครับนี่ หั่นทั้งตัว เฉือนทั้งตัว
ระวังนะ
อันนี้สำหรับต้มยำนะครับนี่ใส่เข้าไปเลยหมดยังนี่หัวดูสับหัวนะครับ ก็ทำให้น้ำสะเด็ดน้ำก่อนนะฮะแนะนำนะครับไม่งั้นกระเด็นนะครับ ควรที่จะผึ่งน้ำไว้ก่อนนี่หัวมันนะครับ นักล่าแห่งท้องทะเลครับเจอ
เจอจันที่มาสยบหมดแล้วปลาทุกตัวแล้วค่ะ
<laughs> จันทิมาทาวันชาแนลนะครับสยบหมดนะครับ
<laughs> โดนสับหมดทุกตัวแล้ว
สับหัวกระจายทุกตัวครับ แต่ไม่เป็นไรนะครับเพราะมันตายมาแล้วนะฮะเราไม่ได้ทำบาปครับ นี่ครับ นี่ถ่ายทอดสดนะครับจากจันทิมารีสอร์ทนะครับ ลูกตากินได้นะลูกตากินได้นะ บางคนไม่กล้ากินนะกินได้ครับมันดี กินแล้วตาดีนะครับ โอ้นี่ครับ นี่ออกมาแล้วครับเป็นแบบนี้นะฮะ อันนี้เราก็ต้มน้ำคาวไปก่อน
โหนี่แบบนี้ได้3 หม้อนะคะถ้าต้มขายอ่ะ
ได้3 หม้อนะครับต้มยำหัวปลานะฮะนี่ครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูชิ้นที่เขา สับขั้นเทพนะฮะนี่ครับออกมาแล้วครับ โอ้โหครีบยังอยู่ครับไม่ทราบว่าเอาไว้ทำอะไรครับครีบนี้ฮะ
นี่เป็นเดี๋ยวก็จะมาใส่ต้มยำ
อ๋อเหรอกินได้เหรอ โอ้โหไม่ทิ้งนะฮะดูครับครีบยังเอาไว้นะครับโอ้โหสุดยอดครับ โอ้โหขี้เหนียวครับขี้เหนียวไม่ยอมทิ้งนะดูครับโอ้โหครีบ โอ้นี่กินเองนะครับแต่เราไม่ได้ทำขายนะครับ อ๋อครีบนี่กินได้มันนิ่มๆใช่ไหม
ได้มันจะนิ่มๆเหมือนกับหูฉลามอ่ะ
อ๋อครีบ อ๋อคล้ายๆหูฉลามไม่น่าว่าทำไมคุณเล็กเขาเหลือไว้โอ้มันนิ่มจริงด้วยเนี่ยนิ่มเหมือนหูฉลามเลยดูครับ
พอเวลาเราต้มมันก็จะเหมือนกับหูฉลามเลย
อ๋อมันเวลาต้มแล้วมันจะเหมือนหูฉลามนะ มันจะออกแบบกระดูกอ่อนนะ คล้ายๆแบบนั้นนะฮะโอ้เขาถึงเก็บไว้นะ เป็นความรู้ใหม่นะครับเนี่ยบางคนทิ้งไปนะฮะก็ไม่เป็นไรครับถ้าใครอยากทิ้งอะแต่ผมเก็บไว้ คุณเล็กเขาเก็บไว้นะฮะ โอ้โหสีสัน อยากหยิบให้ดูนะ หยิบให้ดูหน่อยแล้วกันอ่ะ นี่เลยเป็นไงครับ อ้าว นี่แหละที่ว่าเขาทำอินทรีย์ทอดน้ำปลานะครับหั่นเป็นบ้องนี้นะ แล้วแต่ชอบนะบ้องเล็กบ้องใหญ่นะครับก็หั่นไปนะฮะ นี่ครับ อันนี้มันจะติดมากับพวก พุงมันด้วยเขาเรียกพุงมันนะเครื่องในมันนะพุงมัน นี่ครับเลือดยังแดงอยู่เลยนี่มีมันนะที่เรานึกว่าไข่ไม่ใช่ครับ มองเห็นไหมครับ <laughs> โอเค
วันนี้จะทำ3 เมนูนะคะ จะทำต้มยำแล้วก็
ขอบคุณครับที่ติดตามชมครับ SunitJo Travel Channel ครับ
ผัดชา
การหั่นปลาอินทรีย์ขั้นเทพครับ